ก็เป็นห้องน้ำนะครับด้านทิศตะวันออกครับ ครับไล่ไปเรื่อยครับ ไปจนถึงนู่นครับนู่นก็เป็นพุทธเจดีย์ครับ นู่นครับไกลๆอยู่นู่นครับ แถวนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ต่างๆครับเรียงรายกันมาครับเรื่อยๆครับ นะครับ มาถึงจุดนี้ครับ จุดนี้ก็มารวมกันเยอะหน่อยครับหน้าประตูครับต้องเฝ้ากันหลายท่านครับ นะครับมีการชี้ประตูทางออกให้ด้วยครับ วัดอินทราสุการามครับ ครับนี่ก็เป็นถนนครับรถวิ่งฝักไฟครับ สี่เลนครับ วิ่งไปนู่นครับทางกำแพงครับ ครับ ทีนี้ก็เป็นบริเวณด้านในของวัดครับ ครับเป็นต้นโพใหญ่ๆครับ ต้นโพใหญ่ๆเรียงรายเต็มไปหมดครับ ตอนนี้มีร่มแล้วครับ บรรยากาศน่าถ่ายรูปนะครับ ภาพถ่ายภาพกำลังสวยงามครับ มีใบครับ เพิ่งจะมีใบขึ้นมาครับผม เนี่ย มีใบขึ้นมาหนาขึ้นทุกวันครับ นี่ก็เป็นอุโบสถวัดอินทราสุการามครับ นะครับ มีพระพุทธรูปปางต่างๆครับครบทุกวันครับ วันอาทิตย์ครับจนถึงวันจันทร์ครับมีเรียงรายมาเต็มหมดเลยครับ เลือกกราบได้ตามวันเกิดได้ครับ มันก็ด้านประตูทางเข้าครับ เป็นพระพุทธรูปครับ รูปปานสายย่านครับ ทับนอนอยู่ที่นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นอุโบสถครับ นู่นครับก็เป็นพุทธเจดีย์ครับมองเห็นลางๆอยู่ครับ มองตัวนี้ครับมีดอกไม้ขึ้นมาอีกครับปลายครับ ไม้สีเหลืองครับพุทธเจดีย์ โน่นครับ หลังตัวนี้ก็เป็นพระพุทธรูปครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับแล้วก็มีต้นตาล สวยๆครับต้นตาลใบใหญ่มากครับตาลจากประเทศไหนเมืองไหนก็ไม่รู้ครับแปลกประหลาดครับ เป็นไม้ประดับหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับ ครับ นี่ก็เป็นยอด อุโบสถครับ นี่มีดอกไม้ด้วยครับตรงนี้ครับ สีเหลืองๆครับสวยครับ ดอกไม้ไม่ได้ครับ สวยเลยครับเพราะมันเป็นธรรมชาติครับไม่ต้องปรุงแต่งครับ ครับ พุทธรูปปานสายญาณครับสาธุครับ ครับ เรื่อยครับ ครับ หลวงปู่ได้สร้างเอาไว้ครับ นู่นก็เป็นประตูทางเข้าครับ นี่ครับกับต้นโพใหญ่ๆสวยๆงามๆครับ ใหญ่มากครับ ร่มรื่นเลยครับพอใบออกมาเต็มครับใบเริ่มแก่ก็จะหนาตึบครับ ครับ ครับขอประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ